วาเลนตินา วลาดีมิรอฟนา เทเรชโควา หรือที่รู้จักกันในนามวาเลนตินา เทเรชโควา คือสตรีผู้สร้างประวัติศาสตร์ในฐานะมนุษย์อวกาศหญิงคนแรกของโลก เธอเกิดเมื่อวันที่ 6 มีนาคม พ.ศ. 2480 ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งทางตะวันตกของรัสเซีย ชีวิตวัยเด็กของเธอไม่ได้หรูหรา เธอทำงานในโรงงานทอผ้าตั้งแต่ยังสาว แต่ภายใต้ความธรรมดานั้น เธอมีความหลงใหลในการกระโดดร่ม ซึ่งกลายเป็นก้าวแรกที่นำเธอไปสู่ดวงดาว ความสนใจในการกระโดดร่มนี้เองที่ดึงดูดความสนใจของโครงการอวกาศโซเวียต ที่กำลังมองหาสตรีที่มีคุณสมบัติเหมาะสม เทเรชโควาถูกคัดเลือกเข้าสู่โครงการนักบินอวกาศในปี พ.ศ. 2505 พร้อมกับผู้หญิงอีก 4 คน เธอต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงและท้าทาย ทั้งการทดสอบแรงโน้มถ่วง การจำลองสภาพไร้น้ำหนัก และการเรียนรู้เกี่ยวกับระบบยานอวกาศ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความแข็งแกร่ง เธอพิสูจน์ให้เห็นว่าเธอพร้อมสำหรับภารกิจประวัติศาสตร์นี้ ในวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2506 โลกทั้งใบได้จับจ้อง วาเลนตินา เทเรชโควา ในชุดอวกาศสีส้มอันโดดเด่น ได้ขึ้นยานอวกาศวอสต็อก 6 วอสต็อก 6 ทะยานขึ้นสู่ห้วงอวกาศ เธอกลายเป็นสตรีคนแรกที่โคจรรอบโลกถึง 48 รอบ ใช้เวลาอยู่ในอวกาศเกือบ 3 วัน ภารกิจของเธอไม่ใช่เพียงการเดินทาง แต่เป็นการส่งสารไปทั่วโลกว่า ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ก็สามารถไขว่คว้าความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ หลังจากภารกิจประวัติศาสตร์ครั้งนั้น วาเลนตินา เทเรชโควาไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เธอกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและความเท่าเทียม เธอได้มีส่วนร่วมในการเมือง และเป็นผู้แทนระดับสูงในรัฐบาลโซเวียตและรัสเซียมาโดยตลอด เรื่องราวของเธอเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้หญิงทั่วโลกในการก้าวข้ามขีดจำกัด และเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง เธอได้แสดงให้เห็นว่าท้องฟ้าไม่ใช่ขีดจำกัด แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น